จะมีการเกิดได้อย่างไร
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกล้งเจ้าแก๊สกันนะครับ เจ้าแก๊สก็คือตัวปลาหมึกตัวสีขาวที่อยู่ในนรกนะครับ
เจ้ารับใช้เราด้วยใจและ
นี่เด้อมาแล้วครับมาแล้วครับวิ่งหนีแก๊สก่อนนะ
ซาบซึ้งใจ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เจ้ามีคุณสมบัติหลายอย่าง
มาอีกแล้วมาอีกตัวหนึ่งครับ
แต่เจ้ายังมี
มาแล้ว
มากกว่านี้
เต้นกับแก๊สแล้วครับ
ได้อีกเยอะเลยอานนท์
เอื้อไม่ไหวเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แล้วเจ้าจะ
เอื้อไม่ไหวเลย
อยู่เหนือสาย
ตาย
และความตาย
เอื้อ ตายอ่ะ
เจ้าจะเข้าถึงความหลุดพ้นได้
เสียวมากเลยครับ นี่แล้ว
พัฒนาเราขึ้นจากความเจ็บปวด
แค่ตัว ไม่อยากให้มันมาใกล้ๆเลย
เรารู้ดี
เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน
เจ้าสามารถทำได้
ถ้าตายอ่ะ มาเสี่ยงดูว่าพวกเราจะตายไหมครับ
เราจะยินดีกับความพยายามของเจ้า
ไม่กลัวตายครับ วิ่ง
อย่างแน่นอน
ตุบ อ้ายนี่ไง นี่ไง นี่ไง
พูดจานุ่มนวล เขายินดี
เอื้อไม่ไหว
กับสิ่งที่พึ่งได้เสมอ
วิ่ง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 
อานนท์มีความสุภาพ
รอบแรกเราจะตายไหม
ของคน
เอื้อไม่ไหวแล้ว
และความเงียบของอานนท์
ตายแล้วครับ
เป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบ
เอื้อไม่ไหวไอ้เหี้ย
แม้แต่เราเอง
ขอโทษทีครับ คลิปนี้จะพูดคำหยาบหน่อย
อานนท์
คำหยาบไม่มากนะ ต้องหลบตรงนี้ละ
เจ้าเชื่อฟังเราเสมอ
พอมันยิงมาไม่เป็นไร
โดยไม่เคยซักถามอะไร
ดูเลย เราไม่กลัวตายนะ
หลังจากเราละสังขารแล้ว เจ้าต้องสานต่อหลายสิ่งที่เราทำไว้
ตถาคต โปรดอย่าละสังขารที่นี่เลย มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่ใกล้ๆกับที่นี่ มันเหมาะกับการนิพพาน ของท่านมากกว่าที่นี่นะ มีเมืองราชคฤห์ หรือท่านจะชอบเมืองสาวัตถี โกสัมพี
มาแล้ว
พาราณสี
นี่ฮะ
ขอท่านได้โปรดให้สถานที่
ดูเลยครับ มันโจมตีตั้งแต่ข้างบนเลย
ที่คนจำนวนมากมาหาท่านได้
คลิปนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนผม นะครับ
อานนท์ ตถาคต
ใครรู้ก็ตอบผมถามมาได้ใต้คลิปกันนะครับ
พบว่าเมืองกุสินาราน่าสนใจ
ว่าใครเป็นแรงบันดาลใจระหว่าง ชื่อเล่นนะครับพีมครับ
หมู่บ้านเล็กๆที่ทำจากดิน
กีตาร์ ชิ จากวันนี้ครับ
มีดอกไม้สีแดง
หมายเลข 1พีมหมายเลข
ร่วงหล่นจากต้นลงใส่เรามากมาย
2 ชิ หมายเลข 3กีตาร์ไม่ใช่ละหมายเลข1พีมหมายเลข2กีตาร์หมายเลข3ชิ
หยดน้ำ
ส่งมาได้กันเยอะๆนะครับ
อาบน้ำให้เราก่อนจะละสังขาร
ผมจะมา เฉลยคำตอบใน คลิปวิดีโอหน้า
อานนท์
ต้องหลบ
จงช่วยเราอย่างหนึ่ง ไปที่กุสินารา
ไอ้ อย่าเอื้อ
และไปแจ้งกับพระเจ้า
ไม่ไหวนะไม่เอื้อไม่ไหวเลย
ว่าพุทธะรอเขาอยู่ในป่านี้ และบอกเขาว่า ในคืนนี้ ตอนยามสาง พุทธะ จะเข้าสู่ปรินิพพาน
ครับครับ เรา เลือดเพิ่มก่อนรีเจนนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตอนกลางวันนะกลับมาใหม่ครับ
เราไม่เชื่อใน โชคชะตา
มาแล้วครับ
ที่ไม่พึ่ง
มาที่บล็อกลานเชอร์ ผมลงมอดทูมันนี่ไอเทมนะ
เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้าง และเขา รับผลการกระทำของตน
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกลางวันนะ นี่คือมอดที่ผมทำเอาไว้ มอดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ
ซื้อ Galaxy A8 ลด 1,000 บาท ถึง 3 มกราคมนี้
ครับ
ซื้อ Note 5 แลกซื้อลำโพงไวเลส
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอื้อไม่ไหวเดี๋ยวก็เปลี่ยนก็เปลี่ยน เอื้อไม่เราก็ตายแน่ตายแน่
วันจันทร์ก็ซันเดย์อังคารก็ซันเดย์พุธก็ซันเดย์
เดี๋ยว นี่ฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็อร่อยกับซันเดย์
แล้วก็เปลี่ยนคำว่าดีครับ นี่ <laughs> เจ้าแก๊สมาแล้วนี่เจ้าแก๊ส
ฉันเป็นมะเร็ง
เดี๋ยวผมจะเสก อันนู้นนะครับ
ฉันเลือกที่
ขอโกงหน่อย ผมจะไม่ยอม
เราพร้อม
สโนโกเลมนะ
ใช้ชีวิตเราจะเดินต่อไปได้
เอากี่อันนะเลือด21
เรื่องโรคร้ายคุณต้องพร้อม
เบี้ยคงที่เป็นโรคร้ายหยุดจ่ายเบี้ยคุ้มครองต่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อน ประกันโรคร้ายได้คุ้มใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ
นะ
อยุธยา
ประมาณ
ข้างคุณ
64 22แอด เดได้แล้ว ได้มาแล้ว โอ้ย เหือ ทำไมมันเด้งฮะ ทำไมมันเด้ง เข้าไป คราวนี้ผมจะใช้ธนูเลยนะครับ ชื่อนี้ก็ชื่อว่าแก้งแก๊สผมบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้จะประมาณ10 นาที มากกว่า10 นาทีนะ เอื้อ มันยิงนะ เฮ้ยมันจะมาฆ่าแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอื้อตายว่ะ Skeleton มา เอื้อ จะเป็นธนูไฟเลย เย่ชนะแล้ว ยำยำยำ มา เสกกันต่อนะ เสกกันต่อเลย ก่อนเอก คราวนี้เป็น300เลยผมจะไม่ไหวแล้วไอ้แก๊สเนี่ย เลือด11 damage อะผมจะเสกมา ไม่เอาไม่เอา303ไม่รู้ได้ไหม เพื่อ ตัวอะไรเนี่ย แก๊สด้วย เสกพีเอื้อ เอื้อทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ไม่ ต้องเป็นแบบนี้ด้วย เจ้าหมอนี่ ไม่ไหวแล้ว เอื้อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อยตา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 ย เดี๋ยวไปเกิดใหม่กันเลยนะ ผมกด แล้วก็ผมจะเขียน ถามว่า ถามใต้คลิปด้วย ถามว่า ผมตายแล้วกี่รอบ ส่งคำตอบมาได้นะครับ เฮือรอบนี้ก็ตายแน่นอน เฮือรอบนี้ตาย เฮืออีกแล้ว เด้งอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ ขอโทษครับที่มันเป็นแบบนี้ มันชอบเครื่องมันชอบดิ่ง เออ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ผมไม่อยากตายในวันนี้ ผมไม่อยากตายอีกแล้ว
คืนนี้ตอนยามสาง ท่านจะนิพพานงั้นเหรอ
เดือไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วอานนท์
มาติดตามในคลิปหน้านะครับส่วนคำถามผมเปลี่ยนดีกว่าผมไม่ตั้งคำถามแล้ว มาติดตามในคลิปหน้าครับมี2คลิปนะ
ไม่หรอกอานนท์
จะเขียนว่าใน YouTube จะเขียนว่าแก้แก๊ส1แก้แก๊ส2นะครับติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ